เดือนพฤษภาคมฝนฉ่ำๆกำลังจะผ่านไปละ และใน Facebook ของเราอ่ะ มันก็หมุน on this day ขึ้นมาค่ะ ว่าเมื่อเดือนพฤษภาคม สิบ ปีที่แล้วในปี สองพันสิบห้า เราเพิ่งรู้จัก Traveler's Notebook ค่ะ ก็เลยมานั่งนึกย้อนถึงความหลังกันหน่อยค่ะว่า Traveler's Notebook เล่มแรกของเราคือเล่มไหน พอได้หยิบสมุดเล่มแรกๆออกมาเปิดอ่านเมื่อเวลาผ่านไปแล้วอ่ะ มันดีจริงๆนะคะ Traveler's Notebook สองเล่มนี้แหละค่ะ ที่เราขอนับเป็นเล่มแรกๆนะคะ ครั้งแรกที่เราได้เห็น Traveler's Notebook เนี่ยบอกเลยว่าว้าวใจมากจริงๆ มันเท่ มันคลาสสิก มันอินเดียนาโจนส์สุดๆๆเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนชอบหนังแท้มากเลยอะนะคะ คือไม่กินเนื้อนะ แต่ชอบใช้กระเป๋าหนังแท้ ก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรค่ะ มันก็เลยโดนใจจริงๆเลยค่ะ แบบจึ้งอะ มัน มันถูกจริตสุดๆ แต่ตอนนั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัว Traveler's Notebook Original อะค่ะ มันยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ เราก็เลยเอาหยิบเศษหนังที่มีอยู่อะค่ะ มาตัดทำปกหนัง มาหุ้มสมุดขนาด เอ ห้า คล้ายๆของแท้ไปก่อนนะคะ ตอนนั้น แล้วก็ฟิตมากด้วยค่ะ เราหยิบเล่มนี้ไปทริปไต้หวันด้วยค่ะ เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันสิบห้า นะคะ มีทริปปุ๊บ ได้สมุดปั๊บก็ใช้เลย ตอนหยิบมาเปิดดูเนี่ย ตอนเนี้ยก็ชื่นชมตัวเองอยู่นะที่อย่างน้อยก็สามารถเขียนจนจบในทริปนั้นได้เลยอะค่ะ แถมมีวาดรูปด้วยแบบไร้ skill ใดๆเลยนะคะ วาดไปตามที่ตาเห็นนั่นแหละค่ะ เป็นการได้ใช้เวลาที่นอกเหนือจากการถ่ายโซเชียลนะคะ อัพรูป มานั่งเขียนนั่งวาดระหว่างไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมใหม่ระหว่างท่องเที่ยวที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะได้แบบใช้เวลาทำอะไรแบบนี้ มันดีมากจริง แล้วไต้หวันในปีนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าจากที่เราเคยเฉยๆ คือเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนั้นนะกลับชอบมากขึ้น เพราะความที่ที่เนี่ยมีความคล้ายญี่ปุ่นมาก ไปที่ไหนก็มีแต่สแตมป์นะคะ ตาประทับอะไรอย่างเงี้ย คือมีเยอะจนต้องร้องขอชีวิตอะแบบมันเยอะไป ปั๊มเหนื่อยอะ ปั๊มเยอะอะ ปั๊มบอกเลยเนี่ย เต็มหน้าไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยไปไต้หวันนะคะ ก็อยากให้ลองไปนะว่ามันเราคิดว่ามันเหมือนญี่ปุ่นเวอร์ชั่นค่าเงินบาทอะ เออ มันไม่แพงเท่าไหร่อะค่ะ และนี่ก็ยังคิดว่าถ้ามีโอกาสนะ อยากจะไปอีกสักรอบ ไม่รู้ว่า สิบ ปีผ่านไปจะเป็นยังไงมั่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ขอไม่นับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตอนนั้นแวะไปต่อเครื่องที่ไทเปค่ะ ก็เลยต้องวาร์ปเข้าไปนอนในไทเปคืนหนึ่งก็ไม่ได้เที่ยวอะไรค่ะ แค่ไปนอนอย่างเดียว และสิ่งที่ได้จากการเปิดกรุสมุด Traveler's Notebook เล่มแรกเหล่านี้นะคะ ก็คือว่าอยากบอกกับตัวเองว่า นี่แกทำให้มันง่ายเหมือนครั้งแรกที่ทำได้ไหมอะทุกวันเนี้ย คือกว่าจะหยิบสมุดมาทำนั่นนี่นู่นได้แล้วตั้งท่าเยอะมากทุกวันเนี้ย มันเป็นยังไง สมุดเล่มนี้นะคะ เราเขียนจนหมดเลยค่ะ หลังจากกลับจากไต้หวันน่ะ ก็เลยเขียน journal ประจำวันต่อจนครบเดือนพฤษภาคมค่ะ ดูดิขยันจัดอะวาดลงวาดรูปแบบนี้ได้ไง งงตัวเองจริงนะ <laughs> เออ นี่ใช้ปากกาโคปิกนะคะ ความหมายก็คือเมื่อสิบปีก่อนอะเราวาดรูปแบบสมองโล่งๆได้ดีกว่าตอนนี้อีก ความรู้เยอะนี่มันไม่โอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็ยังมีความสร้างสรรค์นะ ในการแปะปุปะด้วยแบบ enjoy มากเลยอะรู้สึกมันรู้สึกได้จริงๆอะค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกับ Traveler's Notebook ตัวจริงสักทีค่ะ อันนี้เป็น pen holder ค่ะ เราเอาแพ็กเกจของ pen holder เนี่ยมาแปะไว้ในสมุดค่ะ เราน่าจะไปซื้อ เอ่อ Traveler's Notebook เนี่ยประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่ Another Story M Quartier ค่ะ และแล้วก็จบเดือนพฤษภาคม สองพันสิบห้า พอดีค่ะ จบเล่มพอดีเลย เอาล่ะ และนี่ก็คือ Traveler's Notebook Blue Edition เล่มแรกของเราค่ะ ตอนนั้นน่ะเขามีอยู่สองสีเนาะ ก็เป็นสีน้ำตาลกับสีดำใช่ไหมคะ แล้วสีน้ำเงินเล่มเนี้ย สีเนี้ยเพิ่งออกมาครั้งแรกค่ะ เราเห็นว่าสีมันแปลกดีไม่เหมือนเพื่อน ก็จัดเล่มนี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่ามันเป็น limited หลังจากนั้นนี่โหคนหากันยับ แล้วก็มาเปิดใช้นะคะ ก็ต้นเดือนมิถุนาเลยค่ะ เอาฤกษ์เอาชัย แล้วก็เราก็หยิบยืมไอเดียต่างๆนะคะ มาจาก YouTube บ้างนะคะ ไอ จี บ้าง Pinterest บ้าง พอดูมากๆมันก็จะแอบฟุ้งซ่านนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าช่วงแรกๆอ่ะสนุกมากๆเลยนะคะ ทั้งวาดทั้งเขียนแบบ เต็มที่ไปเลย อะไรที่ทำด้วยความสนุกความบันเทิงส่วนตัวเนี่ย มันก็รู้สึกได้จริงๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ วาดรูปก็วาดได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย และใดๆก็คือลายมือตอนนั้นน่ะ มันก็ดูอ่านง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียบร้อยมากด้วย มันใช่สมุดเราจริงๆปะเนี่ย หยิบของคนอื่นมาปะเนี่ย เออ ก็แปลกใจตัวเองเนาะ แต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะคะ มันก็คือความสร้างสรรค์ที่มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอะค่ะ ตอนนั้นแบบ enjoy สุดๆ แล้วก็ได้เริ่มเรียนวาดรูปแล้วค่ะ ก็ขยัน มีความตั้งใจที่จะวาดรูปเมื่อมีโอกาสนะคะ ก็ขยันมากๆแหละ เออ ได้ใช้วิชาอะไรเงี้ย ความแปลกใจในตัวเองแบบนี้มันก็แอบสะท้อนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อเปิดดูสมุดบันทึกย้อนหลังแบบเนี้ย เวลามันผ่านมาสิบปีแล้วอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว้าวกับตัวเองเมื่อสิบปีก่อนแหละ นั่นมันก็หมายความว่ายังไงเอ่ย นั่นมันก็หมายความว่าปัจจุบันน่ะ ความสุขกับการเขียนการวาดของเรามันหายไปแล้วใช่ไหม เราเลยไปว้าวในอดีตขนาดนั้น ซึ่งตอนนั้นมันมีพลังมากจริงๆนะ มันมีพลังที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะแบบไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยอะ มันก็สะท้อนมาจากสมุดบันทึกเล่มนี้ละค่ะ ทั้งเล่มที่มีความแบบหลากหลายมากๆอะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราเหนื่อยมากจริง แค่กลับบ้านถึงบ้านได้ก็เก่งมากแล้วอะค่ะ ขนาดนั้นเลยแหละ อืม เอ้า แล้วมาบ่นขิงข่าอะไรล่ะเนี่ย เล่าความหลังแบบใด พาดิ่งเฉยเลยค่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กลับมากลับมา เปิดมาจนถึงหน้าสุดท้ายแล้ว เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า มีความคิดตีกันสองฝั่งค่ะ ฝั่งหนึ่งก็คือ ในวันนั้นน่ะแกดู enjoy มากๆเลยนะ ผ่านสมุดทั้งสองเล่ม อีกฝั่งหนึ่งก็คือแล้วทุกวันนี้อ่ะ แกไม่ joy แล้วหรอ ก็นั่นน่ะสิ นี่เราไม่ joy แล้วเหรอ คือมันก็มีแหละ ตามภาระหน้าที่สภาพแวดล้อมอะไรใดๆอ่ะ แต่ก็ยังดีนะ ที่ครั้งหนึ่งอ่ะ เราก็เคย enjoy ไปกับมัน และหากวันนี้อารมณ์มันจะ joy บ้างไม่ joy บ้าง ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปยึดติดอะไรกับมันนักเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ